สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับหนูเล็กนะคะ หรือว่า เจ เจ Auto Max เองค่ะ วันนี้นะคะ ร้านย้ายมาอยู่ที่สากเหล็กพิจิตรแล้วนะคะ อยู่ติดริมถนนใหญ่เลย แล้วก็จำหน่ายแม็กยางป้ายแดงนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไม่ว่าจะเป็นอีซูโตโยต้านิสสันนะคะ หรือว่าฟอร์ดนี่จะมีทุกตัวเลย มีบริการติดตั้งใส่ถ่วงฟรีค่ะ นอกสถานที่เราก็รับนะคะนี่มีหลายตัวให้ลูกค้าเลือกค่ะ ตัวหายากๆก็มีมาแล้ว อย่างตัวนี้ตัวนี้จะเป็นนิสสันนะคะ ตัวนี้เป็นนิสสัน Black Edition อ่า ตัวนี้เป็นขอบ สิบแปด ติดยางโตโย มีจำหน่ายแล้วนะคะที่นี่ มีแต่ตัวท็อปๆทั้งนั้นเลย อีซูซุปี ยี่สิบสี่ ที่ร้านนี้ก็มีอยู่แล้วนี่ตัวนี้เป็นปี ยี่สิบสี่ แต่ยางยังเป็นปี ยี่สิบสาม อยู่นะคะ ปี ยี่สิบสี่ ยังไม่มานะ เผื่อพี่ๆหลายคนเนี่ยจะเข้าใจผิดว่ายางปี ยี่สิบสาม กับปี ยี่สิบสี่ เนี่ยมัน เอ้ย ปี ยี่สิบสี่ มันยังไม่ถึง แต่ปี ยี่สิบสาม เนี่ยมัน มันมาแล้ว อ่า ปี ยี่สิบสี่ ถ้าเป็นยางใหม่ต้นปีมีเลย แต่ถ้าเป็นป้ายแดงเนี่ยต้องรอประมาณเดือนมีนาเมษาถึงจะมี เพราะฉะนั้นใครที่รอได้ก็รอไปก่อน ใครรอไม่ได้ก็ใส่ปี ยี่สิบสาม ไปได้ เพราะว่ารถเนี่ยมันก็ออกมาปลายๆทั้งนั้น นี่ถัดมาตัวนี้เป็นรีโวค่ะ ตัวนี้เป็นถอดรีโวติดยางบิดโตน สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ตัวนี้สวยมากๆเลย ใส่รถแล้วดีมาก ราคานี้คือย่อมเยาวแน่นอน แล้วก็เอาล้อเก่ามาตี turn ได้ หรือว่าจะเป็น อีซูซุ ตัวนี้คืออ่าเขาเรียกว่าอะไร X Series อ่า ตัวนี้จะเป็น Isuzu X Series นะคะ Isuzu อ่ะมันจะมีทั้งหมด สี่ สี ตอนนี้มีทั้งปี ยี่สิบสาม ปี ยี่สิบสี่ เนี่ยเข้ามาควบกันแล้ว แต่ว่าอันนี้คือ X Series ปี ยี่สิบสาม นะ อืม สวย ตัวนี้ถอด Legender ส่วนตัวนี้เป็น Leader Legender เอ้ย Legender กับ Leader เนี่ยมันจะต่างกัน ถ้า Legender จะเป็น ยี่สิบ ถ้า Leader เนี่ยจะเป็น สิบแปด แต่ว่ามันเป็นเหมือนพี่น้องกันเลย นี่ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูด้านในค่ะ เพราะว่าตอนนี้ร้านเนี่ยกำลังเริ่ม renovate ใหม่ น่าจะให้บริการในวันที่สิบ นะคะอาจจะยังรกๆนิดนึง แต่ก็คือว่ามีของให้ลูกค้าเลือกแล้ว เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยตัวสูงมีหมดเลยอีซูโตโยต้า อันนี้เป็นตัวเตี้ยห้ารูของโตโยต้านะคะห้ารูโตโยต้าจะมีทั้ง สิบหก แล้วก็ สิบเจ็ด อ่า มีของครบไม่ต้องรอ ถ้าเป็นอีซูซุก็มีตัวเตี้ย ตัวนี้จะมีทั้งหมด สาม สี มีสีดำ สีบรอนซ์ แล้วก็สี two-tone นะคะ แต่ตอนนี้ที่ร้านจะมีเป็นสีบรอนซ์ สีดำ สี two-tone กำลังจะเข้า เพราะฉะนั้นอดใจรอนิดนึง ส่วนคนไหนที่ใส่อีซูขอบ สิบเจ็ด อยู่นะคะ ต้องแจ้งแบบนี้เลย อีซูขอบ สิบเจ็ด ไม่ เอ้ย อีซูขอบ สิบหก ไม่มีทำแล้วนะคะ ลูกค้านำล้อเก่ามาตี turn ล้อใหม่จ่ายเพิ่ม หมื่นสามพันเท่านั้น นี่ หรือว่าถ้าใส่ขอบ สิบหก ถ้าตัวเตี้ย เอ้ย ถ้าขอบ สิบหก ตัวสูงมันจะเป็น สอง สี่ ห้า เจ็ด สิบ สิบหก แต่ว่าตอนนี้เราไม่มีทำแล้ว มันจะกลายเป็น สอง ห้า เจ็ด สิบ สิบหก ใส่แทนได้เหมือนกัน แต่ว่ายางเปล่าบิดโตเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ หมื่นสี่ หมื่นห้า เพราะฉะนั้นเอาล้อเก่ามาตี turn ดีกว่า ได้แม็กพร้อมยาง นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ มีครบแล้วก็เยอะมาก นี่เลย มีให้ลูกค้าเลือกเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นยางเปอร์เซ็นต์ยางใหม่หรือว่ายางป้ายแดงนะคะ แล้วก็ร้านใหม่เนี่ยใหญ่กว้างขวางมาก อยู่ที่พิจิตร ดูมันเยอะจริงๆ เพราะฉะนั้นลูกค้ามาที่นี่ได้เลยค่ะ ครบวงจร เจเจ ออโต้แม็กพิจิตร บ๊ายบาย